เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 115 ค่ะเด็กๆ เขาให้เด็กๆบันทึกข้อมูลจากหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เรานับลงในตารางเรามาดู ข้อนี้เด็กๆจะต้องจำแนกประเภทของรถต่างๆ ว่ามีรถอะไรบ้างใช่ไหมคะ มีรถอะไรบ้างคะเด็กๆ อันดับแรกเลยที่เขาเริ่มสำรวจ รถจักรยาน อันดับที่2คือรถจักรยานยนต์ อันดับที่3รถเก๋งที่เขาสำรวจเนาะ เอาตามเขาเลย กระบะ และสุดท้ายคือรถตู้นั่นเองค่ะ หนูย้อนกลับไปดู รถจักรยานมีกี่คันคะ 11 คัน ก็แสดงว่าต้องมี 11 รอยขีดใช่ไหมคะ หนูก็ขีดเลยค่ะ 1 2 3 4 พอครบ 5 ปุ๊บ เราจะขีดทับแบบนี้นะคะ เนี่ย คือ 1 เซต ก็คือมี 5 รอยขีด ต่อไปขีดต่อค่ะเด็กๆ 6 7 8 9 ครบ 5 อีกแล้วขีดทับค่ะ เป็น 10 แล้ว แล้วก็อีก 1 ขีด เป็น 11 นั่นเอง 11 ขีด ก็แทนด้วยจำนวนรถ 11 คันค่ะ ต่อไปรถจักรยานยนต์กี่คันคะ เมื่อกี้ 10 คัน ก็ 10 ขีดใช่ไหมคะ ก็จะได้ 2 ชุด เริ่มขีดเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ขีดทับ ต่อไป 6 7 8 9 10 ค่ะ ครบแล้ว 10 รอยขีดก็คือรถ 10 คัน ต่อไปรถเก๋งค่ะ กี่คันคะเด็กๆ 9 คัน 9 รอยขีด เริ่มขีดเลยค่ะ 1 2 3 4 ครบ 5 ขีดทับ 6 7 8 9 9 รอยขีด 9 คัน ต่อไปรถกระบะ กี่คันคะเด็กๆ 7 คัน 7 รอยขีดค่ะ เริ่มขีดได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7 รอยขีด 7 คันนะคะ ต่อไปรถตู้ค่ะเด็กๆ กี่คันคะ เมื่อกี้นี้ ถ้าไม่ชัวร์ย้อนกลับ 5 คันนั่นเอง 5 คันก็แสดงว่ามี 5 รอยขีดค่ะ 1 2 3 4 5 5 รอยขีดจำนวน 5 คันทีนี้เรามาเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 รถที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คันคะ 11 บวก 10 บวก 9 บวก 7 บวก 5 ได้ 42 คันค่ะเด็กๆ หนูก็เขียนเลย 42 คัน ต่อไปข้อที่ 2 โจทย์เขาถามว่ารถจักรยานยนต์มีกี่คันคะเด็กๆ 10 คันนะคะ เขียนลงไปเลย 10 คัน ต่อไปรถเก๋ง รถเก๋งมี 9 รถกระบะมีเท่าไหร่คะ รถกระบะมี 7 รถเก๋งมี 9 รถกระบะมี 7 แสดงว่ารถเก๋งมากกว่า รถกระบะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ 9 ลบ 7 ได้ 2 คันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 คือ รถอะไรมีจำนวนมากที่สุดคะ รถจักรยานนั่นเองค่ะ มี 11 คันเนาะ เพราะรถจักรยานยนต์มี 10 รถเก๋งมี 9 รถกระบะมี 7 รถตู้มี 5 ข้อนี้รถจักรยานมากที่สุดค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 5 รถจุดๆๆมีจำนวนน้อยที่สุด รถอะไรคะ น้อยที่สุดนะ รถตู้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 6 เขาให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปน้อย ข้อนี้อะไรมากที่สุดคะ จักรยาน แล้วก็จักรยานยนต์ อะไรต่อไปคะเด็กๆ รถเก๋ง รถกระบะ แล้วก็รถตู้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 เขาถามเด็กๆว่า ถ้ามีพื้นที่ในการจอดรถจำกัดจะเลือกพื้นที่มากที่สุดให้รถอะไรคะ จอด ข้อนี้ครูขอเลือกรถเก๋งนะคะ ครูก็เขียนลงไปเลยรถเก๋ง เพราะเหตุใดคุณครูจะเลือก เพราะสามารถจอดรถได้ทุกประเภท ถ้ารถเก๋งบางคันไม่ได้จอด สมมุติว่ารถเก๋งไม่ได้จอด รถกระบะก็จอดได้ รถตู้ก็เข้าไปจอดได้ รถจักรยานยนต์ก็เข้าไปจอดได้ ข้อนี้มีคำตอบมากมายนะคะ เด็กๆ เด็กๆตอบอะไรมาก็ได้ค่ะ ข้อที่ 7 มีหลายคำตอบนะ ถ้ารถเก๋งไม่จอด 1 คัน รถกระบะก็เข้าไปจอดได้ 1 คัน หรือถ้ารถเก๋งที่จอดรถเก๋งว่าง 1 คันเนี่ย รถจักรยานอาจจะจอดได้ 4-5 คันนะคะ ก็จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการเฉลยหน้าที่ 115 เด็กๆอย่าลืมเปิดเข้ามาทบทวนนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นหน้า 116 นั่นเองค่ะ